Don't call it a comeback. I've been here for years, I'm rocking my peers, put suckers in fear, making the tears.
ใครอยากรู้ว่าช่องของผมเรียกว่า บี บี Double Hit มันย่อมาจาก Bubble Bee นั่นเองครับ เอาเป็นว่าเท่าที่ดูสาวๆวอลเลย์บอลสาวไทยมานานตั้งแต่รุ่นเจ็ดเซียน ผมว่ารุ่นหลังล่าสุด พวกเขาได้รับโอกาสไปเล่นยังลีกต่างประเทศกันมากมาย เนื่องด้วยฝีไม้ลายมือที่โดดเด่นนั่นเอง ดังนั้นไม่แปลกที่ในปีนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับสาวไทย พวกเขาต่างเฝ้ามองดูความสำเร็จของบรรดาดาวรุ่งในแต่ละรุ่น ภายใต้การดูแลของโค้ชอ๊อต เกียรติพงษ์ รัชตเกรียงไกร ซึ่งมีดาวรุ่งมากมายจริงๆครับในปีนี้ และในส่วนที่โค้ชต้องเลือกมาในแต่ละรุ่น ผมคิดว่าโค้ชก็ต้องลำบากใจเหมือนกัน เพราะว่าดาวรุ่งแต่ละคนฝีไม้ลายมือเก่งกาจพอๆกันนะครับ และผมคิดว่าน่าจะมาจากเบสิกหลากหลาย เช่น การเสิร์ฟ การรับบอลเสิร์ฟ การรับบอลตบ การตีบอล การบล็อก และภาษาไทยเขาเรียกว่า การขยันเก็บบอล ซึ่งมันจะทำให้เกมนั้นดำเนินต่อไปได้ด้วยดี อย่างไรก็ตาม เราก็ขอให้ทุกคนที่ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่ระดับต่างๆ ผ่านการแข่งขันไปด้วยดี และพวกเราเรากองเชียร์จะติดตามและเชียร์สาวน้อยไปด้วยกันตลอดไปครับ